Together Podcast.
เรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้ง การเรียนรู้คือสิ่งเดียวที่การันตีการพัฒนาขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของตัวเราเอง และการันตีความสำเร็จที่จะไม่มีวันหยุดยั้ง และที่สำคัญมันคือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ คนที่หยุดยั้งการเรียนรู้เปรียบดั่งคนที่ตายไปแล้ว เพราะเขาจะไม่มีวันรู้มากขึ้น พัฒนาขึ้น หรือมีโอกาสมากขึ้นกว่านี้ในชีวิต การหยุดยั้งการเรียนรู้คือการหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง และไม่ใช่แค่เราจะไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อีก แต่เราจะยังก้าวถอยหลังไปเรื่อยๆ เพราะในขณะที่เราหยุดอยู่ที่เดิม โลกจะยังไม่หยุดหมุนไปข้างหน้า คนที่ประสบความสำเร็จฉลาดพอที่จะรู้ว่าพวกเขายังไม่ได้รู้ทุกสิ่ง และจะไม่มีวันนั้น พวกเขาจึงต้องการเรียนรู้และแสวงหาความรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด คนที่ประสบความสำเร็จคิดว่าตัวเองยังโง่เขลาและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มีแต่คนที่ล้มเหลวแล้วเท่านั้นที่คิดว่าตัวเองฉลาดพอแล้ว และไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรอีกแล้ว ทั้งที่ในความเป็นจริง พวกเขาอาจยังรู้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสิ่งที่ต้องการเรียนรู้ในชีวิตด้วยซ้ำ วิธีที่จะทำให้เราฉลาดขึ้น ไม่ใช่การคิดว่าตัวเองฉลาด แต่คือการเรียนรู้อย่างไม่หยุดนิ่ง ความคิดที่คนส่วนใหญ่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงก็คือ เราไม่ได้ฉลาดเพราะเราสามารถทำสิ่งที่เราทำอยู่ได้ดีแล้ว และเราก็ไม่ได้ฉลาดเพราะเราประสบความสำเร็จแล้ว แต่ความฉลาดที่แท้จริงก็คือการมีเป้าหมายที่จะทำให้ได้ดียิ่งขึ้น และประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นอย่างไม่มีขีดจำกัด และนั่นต้องเริ่มจากการเรียนรู้อย่างไม่มีขีดจำกัดเท่านั้น ตราบใดที่เรายังแสวงหาความรู้เพิ่มเติมให้ตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง ตราบนั้นสิ่งที่เราสามารถทำ เป็น และมีได้ในชีวิตนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไป และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลก ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ และพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ